สวัสดีครับพี่เปาอยู่ไหน ตอนนี้แปดโมงเช้า มารับพี่เปาครับ เอาพี่เปาเอาเอาหมวกขึ้น <laughs> ฝนตกครับ นี่ครับ เราจะพาพายุฝนไปครับ ปิดปิดเอาหมวกคลุม เอาหมวกคลุมไหมจับไว้จับไว้จับไว้เราจะฝ่าพายุฝนไปครับ นี่ครับ นี่ดูน้ำครับ จื่งนอง นะครับไป ไปครับ ไปเลยคุมไหมคุมไหม
ได้อยู่
คุมไหมคุมไหมคุมไหม คุมไหมครับคุมไหม อืม คุมดีๆครับ พี่เป้า
อะไร ก็นั่งอยู่
อ้าว ลงมาครับเดี๋ยวให้ นี่เอาดีๆเดี๋ยวหายใจไม่ออกนี่ชุดคลุมฝนครับป้าก็ซื้อมาให้ครับ ซื้อมาให้ตั้งนานนะครับลดราคา เหลือ เจ็ดบาทห้าสิบตังค์ นี่ครับ พี่เปาเอาขึ้นนะขึ้นครับทำไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ
เพื่อนๆดูนี่นะครับ เพื่อนๆ
อ่างี้ได้ จะเล่นนานนะเดี๋ยวป่วยนะ อย่าคุมอย่างนั้นน้องใส่ผิดแล้ว น้องใส่ผิดอ่าโอเคมานี่โอ้ย หาของอยู่ครับขอโทษทีครับเพื่อนๆฮะ มานี่ครับมานี่ครับเอาไปแล้วครับเอาบ๊ายบายฝากกดติดตามเลยครับ เอาอ่าไม่ดีไม่ดีเขาให้โผล่หน้ามาฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY โปรเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบายขอ ลาตัวไปเล่นน้ำฝนก่อนนะคะ
บาย บาย เอาบ๊ายบายเอาไปให้วิ่งให้วิ่งทีหนึ่งไป เร็วมันมีชุดกันฝนอยู่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเพื่อนๆตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ เด็กน้อยกับน้ำนี้เป็นของคู่กันนะครับ แต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง ใส่อย่างนี้ทำไม่ถูกนะครับต้องมีรูหายใจค่ะไม่งั้นหายใจไม่ออกไปแล้วครับสวัสดีค่ะ